สวัสดีกันด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะต้องขออนุญาตอัดคลิปนอกสถานที่นะคะเนื่องจากเวลาค่อนข้างน้อยค่ะ หลายท่านที่ถามเข้ามานะคะสำหรับดาวพฤหัสณเวลานี้ซึ่งหยุดที่พักองศาแล้วมีการขยับแล้วโดยเฉพาะช่วง วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้มีการโคจรเดินเสิร์ชด้วย สำหรับชาวราศีกุมภ์ค่ะดาวพฤหัสของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเพราะนั้นเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินมีการขยับเดินหน้าแล้วก็ครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคนะคะก็ถือว่าสิ่งต่างๆที่ดีสำหรับท่านกำลังเกิดขึ้นรวมถึงยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยการเงินอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับลาภผลเพราะว่าพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย ลาภะในที่นี้นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงมิตรสหายสิ่งที่ดีๆผลประโยชน์ค่ะหรือบางท่านที่คิดหาในเรื่องของการซื้อสินทรัพย์การอยากได้บ้านได้รถได้ที่ดินหรือเป็นทรัพย์ใหญ่นะคะมีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังทั้งสิ้นค่ะต้องบอกว่าช่วงระยะนี้ดาวพฤหัสนะคะให้คุณต่อดวงชะตาอย่างเต็มที่ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนะคะพูดถึงตำแหน่งก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายกันก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังดำเนินการเกี่ยวข้องกับงานนายหน้าการคอนแทคการสื่อสารการโยกย้ายต่างๆท่านมีเกณฑ์จะสมหวังในช่วงสี่เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะหรือท่านใดที่ทำธุรกรรมอยู่ค่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานใหญ่ต่างๆมีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังทั้งสิ้นลาภะทับในเรือนศาสตร์ชะเพื่อนฝูงมิตรสหายส่งเสริมเจ้าชะตานะคะในช่วงระยะสี่เดือนนี้ค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีกุมมักจะเจอเรื่องที่ผันผวนเพียงแต่ช่วงระยะนี้เมื่อดาวดวงใหญ่ดาวพฤหัสโคจรให้คุณอย่างเต็มที่ก็สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ลดน้อยด้อยลงไปอาจจะไม่ได้แสดงศักยภาพในด้านลบเยอะนักนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมดาวเสาร์ทับลัคนาของท่านนั่นมักจะมีความผันผวนเกิดขึ้นแต่เสาร์ได้ตำแหน่งนระองค์เกณฑ์เพราะฉะนั้นเกณฑ์ของความรุ่งเรืองจึงมักเกิดขึ้นแบบที่ตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียวละค่ะ แล้วท่านก็มักจะได้พบกับเรื่องของการได้รับเงินก้อนใหญ่ แต่ต้องบอกว่าท่านใดที่ไปหยิบจับเกี่ยวข้องกับงานที่ไม่ถูกต้องกับกฎหมายหรือสิ่งต่างๆที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับระบบสีเทามักจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะเพราะดาวตนุลักษ์ของท่านไปอยู่ในภพนำหน้าซึ่งจุดนี้เรียกว่าดาวราหูซึ่งเป็นดาวตัวตนเป็นราหูค้นทรัพย์เพราะนั้นมักจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องการสื่อสารทั้งเรื่องการเดินทางเรื่องของมิตรสหายเรื่องของคนรอบข้างที่มักจะมาหยิบยืมขอช่วยเรื่องของการเงินกับท่านนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเงินที่จะเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะสำหรับสี่เดือนแรกของปี ส สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าท่านใดที่รอคอย จะสมหวังดั่งใจค่ะ ใครยื่นธุรกรรมเอาไว้ต่างๆ หรือว่าใครที่ยื่นเครดิตในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถ ท่านจะสมใจนะคะ เป็นหนี้สมใจค่ะ แต่ก็เป็นหนี้ที่เรียกว่า หนี้ก้อนใหญ่ที่ท่านสามารถบริหารจัดการได้ แล้วเป็นหนี้ที่เริ่มต้นของการมีสินทรัพย์ที่ดี นั่นหมายถึงว่าท่านจะบริหารจัดการส่วนนี้ได้นั่นเองค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ต้องบอกว่าดวงชะตาค่อนข้างมีความพลิกผันนะคะ และท่านใดที่เก็บเนื้อเก็บตัว ท่านใดที่เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะเกิดความเครียดได้ง่าย ก็ขอให้ลดสิ่งนี้ลงไปนะคะ เพราะว่าพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสใช้สติปัญญาใช้ในเรื่องขององค์ความรู้ของท่าน ท่านจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในรอบสี่เดือนนี้เลยละค่ะก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอพูดสำหรับตำแหน่งดาวพฤหัสไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ไว้ค่ะ เพราะว่าคลิปหน้าดิฉันจะมาพูดถึงตำแหน่งดาวพฤหัส ซึ่งจะมีการยกไปสู่ภพเรือนพันธุของท่าน แล้วก็ได้มาตรฐานดาวเป็นจุลจักรค่ะ พันธุซึ่งหมายถึงการศึกษาความมั่นคง หมายถึงเรื่องของบ้านเรือนครอบครัวต่างๆ จะเข้ามาส่งเสริมเจ้าชะตา ท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับเป็นดาวดวงใด เราจะมาพูดถึงการแกะดวงชะตาไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะ ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้กับดิฉันด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับชาวราศีกุม ขอให้โชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ